สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเอ่อเจาะลึกเรื่องที่กำลังแบบว่าร้อนแรงมาก ๆ ในโซเชียลเลยนะครับ เป็นคลิปจาก TikTok บัญชี แอท บี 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 เอ เอ หนึ่ง เจ็ด หก คือมีชายหนุ่มคนหนึ่งไปดำน้ำในแม่น้ำปิงที่กำแพงเพชร แล้วเอ่อไปเจอไหโบราณนะครับ ที่แบบปิดผนึกไว้แน่นหนามาก ๆ เลย
ค่ะ
เราก็จะมาดูกันจากตัวคลิปเอง แล้วก็มีรายงานข่าวจากสนุกด้วย มาทำความเข้าใจกันว่า เอ๊ะ มันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ และทำไมคนถึงสนใจกันขนาดนี้
ค่ะ เรื่องนี้มันแบบจุดประเด็นที่น่าสนใจขึ้นมาทันทีเลยนะคะ คืออะไรมันอยู่ในไหกันแน่ แล้วทำไมการเจอของแบบนี้ในแม่น้ำเนี่ย มันถึงกลายเป็นเรื่องที่คนสนใจแล้วก็ถกเถียงกันเยอะมาก โดยเฉพาะพอมีเรื่องความเชื่อเข้ามาเกี่ยวด้วยนี่ อืม
ครับ มาลองไล่เหตุการณ์ในคลิปกันก่อนนะครับ คือชายหนุ่มคนนี้เขาก็งมไหขึ้นมาจากน้ำ สภาพนี่คือโคลนเกาะเต็มไปหมดเลย
ค่ะ เห็นในคลิปนี่คือแบบทุลักทุเลเหมือนกันนะคะ
ใช่ครับ แล้วเพื่อนๆที่อยู่บนเรือก็ช่วยกันแบบช่วยกันแกะเอ่อที่เหมือนเป็นผ้ากับสายสิญจน์ที่พันปักไหไว้ออกมา บรรยากาศตอนนั้นมันก็ดูมีความแบบหวังดีนะ แต่ก็ปนๆความกลัวนิดๆนะครับ
อืม อืม
มีเสียงพูดเฉลยว่า สาธุเด้อมาช่วยเด้อแล้วก็มีอธิบายต่อว่าเผื่อโดนกักขังอยู่ช่วยช่วยกันไปเนะอย่ามาทำร้ายลูกเด้ออะไรทำนองนี้
อ๋อ ก็คือเหมือนพยายามจะสื่อสารเจตนาดีออกมาก่อนใช่ไหมคะ แบบว่าเรามาดีนะมาช่วยนะอะไรแบบนี้
ใช่ครับ คือตั้งใจดีแต่ก็คงมีความหวั่นๆว่าข้างในมันคืออะไรกันแน่
ค่ะ บรรยากาศมันก็คงลุ้นๆอยู่เหมือนกันนะคะ ไม่รู้จะเจออะไรข้างใน
และจุดที่พีคเลยนะครับ คือตอนที่เปิดผ้าออกจนเห็นข้างในนี่แหละครับ พบว่าเป็นตุ๊กตาตัวหนึ่งที่เอ่อรูปร่างหน้าตามันทำให้คนส่วนใหญ่เชื่อทันทีเลยว่าน่าจะเกี่ยวกับคุณไสย
ค่ะ
แล้วที่สำคัญคือตรงอกตุ๊กตาเนี่ยมีตะปูตัวใหญ่ ๆ เลย ตอกปักคาอยู่
โหตะปูเลยเหรอคะ
ครับตะปูตัวใหญ่เลย
ตรงเนี้ยแหละค่ะ ที่เป็นจุดเปลี่ยนสำคัญของเรื่องเลย เพราะว่ามีคนหนึ่งในกลุ่มนั้น เขาตัดสินใจเอ่อดึงตะปูนั้นออกมาจากอกตุ๊กตา
อ๋อ ดึงออกเลย
ค่ะ ดึงออกเลย ซึ่งการกระทำตรงนี้เนี่ยก็ถูกตีความไปในทางว่าเหมือนเป็นการช่วยปลดปล่อยวิญญาณ หรืออะไรก็ตามที่อาจจะถูกกักขังไว้ ด้วยคุณไสยตามความเชื่อของพวกเขาอะนะคะ
แล้วตะปูตัวนั้นนะครับ กลายเป็นประเด็นที่ชาวเน็ตให้ความสนใจมาก ๆ เลย
ใช่ค่ะ
หลายคอมเมนต์เข้ามาบอกว่า นี่มันไม่ใช่ตะปูธรรมดาธรรมดานะ แต่เป็นตะปูสังฆวานร
ใช่เลยค่ะ พอมีคำว่าตะปูสังฆวานรโผล่ขึ้นมานี้ เรื่องมันยิ่งแบบดูลึกลับ ดูขลังดูน่ากลัวเข้าไปใหญ่เลย คือตามความเชื่อเนี่ย ตะปูสังฆวานรมักจะเป็นตะปูที่มาจากวัดเก่า โบสถ์เก่า หรือสิ่งปลูกสร้างที่เกี่ยวกับศาสนาสมัยก่อน แล้วก็ถูกเอามาใช้ในทางไสยศาสตร์ เชื่อกันว่ามีฤทธิ์แรงมากในการสะกดหรือว่ากักขังอะไรบางอย่าง
ครับ พอคนเห็นว่าเป็นตะปูชนิดนี้ ก็เลยยิ่งเชื่อกันไปใหญ่ว่าเป็นเรื่องคุณไสยของจริง
ถูกต้องค่ะ มันยิ่งตอกย้ำความเชื่อตรงนั้นเข้าไปอีก แรกนี่คือเชื่อเลย ยืนยันเลยว่าขลังจริงของจริง
อ่าฮะ
เช่นคอมเมนต์ว่า ของโบราณจริง ตะปูสังฆวานนอโรน โบราณ อันนี้ของจริงเลยครับ ไม่ใช่คอนเทนต์ หรือแบบเจอของจริงเข้าแล้วทำของซะด้วย อะไรแบบนี้ค่ะ
อืม ก็คือเชื่อเป็นเรื่องจริงจังเลย
ใช่ค่ะ กลุ่มนี้คือเชื่อมั่นเลย ไอ้กลุ่มหนึ่งก็จะออกแนวเป็นห่วง เป็นกังวลแทนคนที่ไปยุ่ง โดยเฉพาะคนที่ดึงตะปูออก
ครับ เป็นห่วงว่าจะเกิดอะไรขึ้นงี้เหรอครับ
ประมาณนั้นค่ะ แบบว่าของแบบนี้แรงนะ ไปยุ่งทำไม หรือบางคนก็มองไปถึงผลกระทบต่อคนทำคุณไสยแต่แรกเลยนะ
อ๋อ ยังไงครับ
ก็จะมีคอมเมนต์แนวๆว่า ของย้อนเข้าตัวคนทำแน่ๆ หรือโดนแก้ของเป็นที่เรียบร้อย ย้อนกลับไปหาคนทำแล้ว ซึ่งมันก็สะท้อนความเชื่อเรื่องกฎแห่งกรรม เรื่องการแก้คุณไสยอะไรพวกนี้ที่ก็ยังมีอยู่ในสังคมเรา
แล้วก็มีกลุ่มที่ตกใจกับการกระทำของคนที่เจอด้วยใช่ไหมครับ
มีค่ะ มีเลย พวกที่แบบตกใจปนตำหนินิด ๆ ว่าพวกมึงทำอะไรลงไป เหมือนกับว่าไปยุ่งในสิ่งที่ไม่ควรยุ่ง หรืออาจจะทำให้เกิดเรื่องไม่ดีตามมาได้
ครับผม
แต่ในทางกลับกันนะคะ ก็มีอีกกลุ่มหนึ่งเลยที่เขามาอวยพร ชื่นชมคนที่ดึงตะปูออก บอกว่าขอให้คนที่ช่วยเจอแต่สิ่งดีๆนะคะ คือมองว่าเป็นการทำบุญ เป็นการช่วยเหลือดวงวิญญาณไป
โห มันน่าสนใจมากเลยนะครับ ที่เรื่องความเชื่อโบราณแบบนี้ พอมาอยู่ในแพลตฟอร์มดิจิทัลอย่าง TikTok เนี่ย มันแพร่กระจายไปเร็วมาก แล้วก็ถูกตีความไปได้กว้างขนาดนี้เลย
นี่คือจุดที่น่าสนใจมาก ๆ เลยค่ะ มันเป็นการแบบปะทะกันแล้วก็ผสมผสานกันของโลกยุคเก่ากับโลกยุคใหม่ คือความเชื่อเรื่องคุณไสยเรื่องวัตถุอาถรรพ์อย่างตะปูสังฆวานรเนี่ย มันเป็นเรื่องที่เล่าต่อ ๆ กันมานานแล้วใช่ไหมคะ
ครับ
แต่พอถูกนำมาเผยแพร่วัตถุกันอย่างรวดเร็วผ่าน TikTok เนี่ย มันทำให้คนที่อาจจะไม่เคยสนใจเรื่องพวกนี้มาก่อนเลย ก็ได้รับรู้แล้วก็อาจจะเกิดคำถามขึ้นมาได้
อืม
การที่มีคนเข้ามาแสดงความคิดเห็นหลากหลายมาก ๆ เนี่ย มันก็สะท้อนให้เห็นว่าความเชื่อเหล่านี้จริง ๆ แล้วมันก็ยังคงมีอิทธิพล ต่อวิธีคิด ต่อการมองโลกของคนจำนวนไม่น้อยเลยนะคะ ในสังคมเรา แม้ว่าเราจะอยู่ในยุคที่วิทยาศาสตร์ก้าวหน้าไปมากแล้วก็ตาม
ครับ สรุปแล้วเหตุการณ์การเจอตุ๊กตาคุณไสยพร้อมตะปูสังฆวานรในไหครั้งนี้ กับปฏิกิริยาต่างๆ ที่เกิดขึ้นตามมาเนี่ย มันก็เหมือนเปิดให้เราเห็นภาพความเชื่อที่มันหลากหลาย ซับซ้อน แล้วก็ยังอยู่กับสังคมไทยเราอย่างชัดเจนเลยนะครับ
ใช่เลยค่ะ แล้วมันก็ทิ้งคำถามที่น่าสนใจไว้ให้เราได้คิดต่อด้วยนะคะว่า ปรากฏการณ์ไวรัลแบบนี้เนี่ย มันบอกอะไรเราได้บ้างเกี่ยวกับความสัมพันธ์ของคนไทย กับเรื่องความเชื่อเหนือธรรมชาติไสยศาสตร์ในยุคปัจจุบันนี้ แล้วอะไรคือแรงผลักดันที่อยู่เบื้องหลังการตัดสินใจที่จะเข้าไป เอ่อช่วยเหลือหรือเข้าไปแทรกแซงในสถานการณ์แบบนี้ ทั้งๆที่มันก็อาจจะมีความเสี่ยงหรือว่าเต็มไปด้วยความไม่แน่นอน
ครับ
ซึ่งมันอาจจะสะท้อนถึงความเห็นอกเห็นใจ ความอยากรู้อยากเห็น หรืออาจจะเป็นความเชื่อลึกๆในพลังอำนาจบางอย่าง ที่วิทยาศาสตร์ยังอธิบายไม่ได้ ก็เป็นได้ค่ะ